สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้าวันนี้ตีก็พาเลาะอีกแล้วนะคะมาพบมาพ้อกับผู้สาวขาเลาะเหมือนเดิมนะคะเลาะชมบรรยากาศวันนี้ก็เลาะตามหัวไฮ่ปลายนาเหมือนเดิมล่ะค่ะพี่พี่ FC ทุกท่านเนาะชมบรรยากาศท้องทุ่งนาที่เขียวขจีกำลังสวยกำลังงามเลยนะคะวันนี้ไม่มีอะไรนะขับรถเลาะไปเลาะไปเลาะมาเลาะมาเลาะมาเลาะไปนะคะก็สุดท้ายหลงค่ะ <laughs> หลงไม่รู้ว่ามาถึงที่ไหนรู้แค่ว่าตอนนี้อยู่ที่บ้านนาแกนะคะเลาะตามทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านนาแกก็แล้วกันตำบลนาหนองทุ่มอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิรู้สึกไหมทุกคนตีเห็นถนนแบบนี้ตีรู้สึกตื่นเต้นนะเพราะอะไรหายากค่ะหายากหาแทบจะไม่มีเลยนะคะแทบจะไม่เห็นเลยค่ะถนนแบบนี้นะคะอยู่ที่เมืองไทยเป็นของหายากแล้วนะคะถ้าอยากเห็นแบบถนนคอนกรีตถนนลาดยางไปทางไหนก็เจอค่ะแต่ถนนแบบนี้บรรยากาศแบบนี้หายากมากอยู่ที่เมืองไทยถ้าไม่ใช่คนพื้นที่จริงๆจะหาไม่เห็นนะคะเพราะว่าเป็นถนนลูกรังนะอันนี้ถ้าจะบอกว่าเป็นถนนดินแดงก็ไม่ใช่นะคะเป็นถนนลูกรังถนนเส้นนี้คล้ายๆเหมือนถนนบ้านตีเลยนะคำว่าคล้ายหรือว่าเหมือนนี่คือเหมือนตรงที่มีขี้ดินแดงอยู่นิดนึงนะคะแต่ต่างจากถนนบ้านตีตรงไหนตรงที่เพิ่นเอาดินเพิ่นเรียกว่าหินคุกหินเม็ดน้อยๆอะค่ะมาเทใส่นะคะอันนี้คือจุดต่างนะคะจุดที่คล้ายคือมีขี้ดินแดงนะคะทุกคนเป็นทางดินแดงผสมหินแห่อันนี้จุดต่างคือผสมหินแห่แต่อยู่บ้านตีดินแดงเป็นขี้ดินเพิ่นเรียกว่าทางเพิ่นเรียกว่าทางลูกรังหรือเปล่าอยู่บ้านตีเพิ่นเรียกว่าทางดินแดงค่ะที่ไม่มีหินเลยนะคะอยู่บ้านตีไม่มีหินค่ะอยู่บ้านตีจะเป็นขี้ดินแดงสดๆร้อนๆเส้นทางเดิมๆธรรมชาติธรรมชาตินะคะทางไปไร่ไปนาช่วงหน้าฝนก็คิดเอาก็แล้วกันเนาะพี่ๆ FC ท่านบ่อยากเว้าหลายเจ้าให้เพิ่นสิว่าให้เนาะนั่นแหละค่ะอันนี้คือทางลูกรังอยู่ที่เมืองไทยนะคะทางลูกรังหรือว่าทางหินแห่ที่มีเพิ่นเรียกว่าที่มีเป็นขี้ดินผสมทางขี้ดินผสมขี้หินก็แล้วกันนะคะทุกคนเป็นหินแห่เม็ดน้อยๆอะค่ะพี่ๆ FC ทุกท่านเนาะอันนี้คือสิ่งที่หายากที่สุดในประเทศไทยหรือว่าอยู่ที่เมืองไทยนะเพราะว่าตีเห็นแบบนี้ตีรู้สึกตื่นเต้นมากนะคะเพราะว่าไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยพบไม่ค่อยเจอนะคะถ้าไม่หลงนะบอกตามตรงตีขับรถไปทะลุเส้นโน้นออกเส้นนี้ทะลุเส้นนี้ออกเส้นโน้นอย่างเงี้ยตีก็เลยมาหลงนะคะสุดท้ายก็ถามทางนะคะสุดท้ายก็ถามทางคนแถวนี้นะคะเพิ่นมาทำไร่ทำนาแถวนี้ละค่ะก็เลยถามทางเพิ่นว่าทางออกไปเพิ่นเรียกว่าโรงงานไฟฟ้าไปทางไหนนะคะนั่นแหละค่ะเพื่อนก็บอกออกมานี่โค้งโค้งโค้งอย่างเงี้ยตีก็โค้งมาตามเพื่อนก็เจอถนนแบบนี้เนาะก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศและความทรงจำให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะคะนี่แหละค่ะอันนี้ ถนนทางไปไร่ไปนาบางส่วนอยู่ที่เมืองไทยนะคะเป็นของหายากเลยนะคะใครที่เห็นนี่โชคดีมากๆเลยนะตีว่าตีโชคดีนะที่ตีได้มาเห็นนะคะทุกคนบอกได้เลยนะคะเพราะว่ามันหายากจริงๆถนนเส้นแบบนี้อยู่ที่เมืองไทยบรรยากาศแบบนี้เนาะ ถ้าพูดถึงก็คือเหมือนย้อนยุคไปหลายปีอะค่ะทุกคนเนาะเพราะว่าถ้าไม่ใช่คนพื้นที่หรือว่าไม่ใช่คนแถวนี้จริงๆก็อาจจะไม่ได้เจอนะคะถนนแบบนี้ธรรมชาติแบบนี้ท้องทุ่งนาที่เขียวขจีและอุดมสมบูรณ์สุดสายตานะคะบรรยากาศอยู่เรียกว่ายังไงทั้งทุ่งนาทั้งภูเขานะคะวิวก็สวยบรรยากาศก็ดีแดดก็ร้อนนะอยากจะบอกว่าแดดไม่ร้อนมันร้อนค่ะทุกคนแดดร้อนนะคะทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็นทางลูกรังแต่ขับรถสะดวกสบายนะคะขับรถสะดวกสบายเนี่ยค่ะทุกคนดูค่ะ ไปมาสะดวกสบายเหมือนเดิมนะคะนะก็จะเป็นป่าทั้งนั้นเลยนะคะขวามือเป็นป่าซ้ายมือเป็นท้องทุ่งให้ทุ่งนาบรรยากาศบอกได้เลยว่าฟินมากๆนะคะถึงแม้จะเป็นการหลงก็เป็นการหลงที่เป็นมีกำไรนะคะทุกคนเป็นการหลงที่มีกำไรได้มาสัมผัสได้มาเห็นนะคะอย่างน้อยก็ยังมีเหลือให้เราได้ดูอยู่นะคะถนนลูกรังแบบนี้เนาะนั่นแหละค่ะบรรยากาศสุดยอดมากข้างหน้าเป็นภูเขาตอนนี้ตีกำลังมุ่งหน้าหาทางไปสู่เขาเรียกว่า เขื่อนลำพะทาวอยู่ที่บ้านนาแกนะคะเป็นเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าขนาดเขาเรียกว่าขนาดก็ไม่ใหญ่หรอกค่ะตีเคยมาแต่ตีไม่ได้มาทางนี้นะตีเคยมาอยู่แต่วันนี้แฟนตีพามานี่แฟนตีพาหลงค่ะซึ่งตีก็ขับรถเรื่อยๆรีวิวถนน ไปนาไปไร่ไปนาเนาะไม่ว่าจะเป็นคอนกรีตไม่ว่าจะเป็นลาดยางนะคะสุดท้าย มาเจอถนนแบบนี้นะคะโชคดีมากๆนะคะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันหาดูได้ยากมากเส้นทางธรรมชาติแบบนี้นะคะดูค่ะนะคะก็จะมีแต่รถคนมาไร่มานามารั้วมาสวนนะคะธรรมชาติสุดๆนะคะวิวทุ่งนาที่เขียวขจีนะคะทุกคนหาดูค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าอยู่เมืองไทยมีแต่คอนกรีตก็แหละลาดยางมีร่องน้ำนะคะทุกคนมีร่องน้ำชลประทานเขาเรียกว่าชลประทานอยู่บ้านตีเรียกว่าชลทางลประทานแล้วก็มีทั้ง บ้านคนเดี๋ยวนี้เพิ่งกระจายออกมามีเป็นคอกงัวคอกควายแล้วค่ะทุกคนเนาะนะคะคอกงัวนะคะมันจะเลี้ยงงัวแบบคล้ายๆทำเกษตรแบบพอเพียงนะคะการเกษตรแบบนี้เลี้ยงสัตว์นะปลูกผักอย่างเงี้ยค่ะขับรถมานี่จะเห็นแบบ การทำเกษตรแบบผสมผสานเพิ่นปลูกผักปลูกหอมปลูกอะไรหลายๆอย่างปลูกพริกปลูกเขืออย่างเงี้ยค่ะปลูกข้าวแต่ส่วนใหญ่แถวนี้เพิ่นจะปลูกข้าวนะเท่าที่ตีสังเกตแล้วไร่อ้อยไม่ค่อยมีนะคะแต่ว่าเป็นทุ่งนาสีเขียวขจีงดงามใครอยากมาถ่ายรูปเซลฟี่ มาเลยนะคะทุกคนมาเลยค่ะบอกได้เลยว่าบรรยากาศดีมากๆถนนเส้นนี้ตีไม่เคยมาเลยค่ะทุกคนบอกได้เลยว่าพูดแบกเต็มปากว่าหลงอยู่บ้านนาแกแล้วนะคะขนาดอยู่ตัวอำเภอแก้งคร้อจริงๆตีก็ยังหลงบ้านนาแกนี่ตีบอกว่าตีเคยมาหลายครั้งแต่มาครั้งนี้ไม่รู้ว่าทะลุออกเส้นไหนนะคะแล้วก็เดาๆเอาก็แล้วกันนะคะเพราะว่าตีเองไม่เคยมาทางนี้เนาะเพราะว่าตีส่วนใหญ่ตีจะไปเจอแต่ถนนทางคอนกรีตแต่ว่าเป็นถนนลูกรังก็มีน้อยนิดมากประมาณสัก100 เมตรอะไรอย่างนี้แต่นี่ เป็นทางเส้นทางระยะยาวอยู่นะคะทุกคนน่าจะเป็นถนนทำใหม่มากกว่านะดูค่ะถนนยังเป็นขี้ดินแดงอยู่เลยนะคะผสมหินแห่ค่ะคล้ายๆเหมือนถนนบ้านตีเลยนะคะบรรยากาศก็เหมือนเลยค่ะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะแต่จะมีความแตกต่างตรงที่เอามีหินแห่นะคะธรรมชาตินะคะทุกคนภูเขาบ้านตีนี่ไม่ค่อยมีภูเขาแต่จะเป็นร่องน้ำนะคะโอ้ยเป็นตาสะออนเข้านะคะทุกคนดูค่ะเข้าเขียวงามคันนาเพิ่นกับคันใหญ่ๆรถอีตอกรถอีแตนนี่เข้าไปได้เลยนะตีว่าคันนาเพิ่นใหญ่มากเลยนะคะ ถนนนะคะอันนี้จะเป็นทางดินแดงเนาะฝนตกเมื่อวานนี้ก็ทำให้ เขาเรียกว่ายังไงฝนตกมาก็ตกก็ตกธรรมดาค่ะเนี่ยจะเป็นของน้ำนะคะแบบตกพอที่ดินละลายแหละค่ะพอฝุ่นไม่ กระจายพอฝุ่นไม่อันนั้นพอล้างใบไม้นะคะทุกคนพอล้างใบไม้พอทำให้ พอได้ เรียกว่าพืชการเกษตรอ้อยอย่างเช่นอ้อยเช่นอะไรนี่ก็ พออยู่สุ่มกินเย็นนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะช่วงนี้ก็ถ้าพูดถึงกับว่าช่วง พายุฝนแบบเขาเรียกว่าฝนหัวปีเนาะฝนหำดอกบักม่วงเนี่ยค่ะอันนี้ดินนะคะทุกคนเนี่ยบ้านตีจะคล้ายๆแบบนี้นะคะแต่อันนี้ก็ยังมีขี้หินนะคะอันนี้ยังมีขี้หินแต่บ้านตียังไม่มีเลยนะคะจะเป็นขี้ดินแดง แบบสดๆเลยเวลารถวิ่งผ่านนี่ผมนี่หลายครั้งต่อหลายทีก็อาจจะย้อมเป็นฝรั่งได้นะคะทุกคนอยู่บ้านตีนะคะทุกคนอันนี้มีเสาฟืนเสาไฟมานะคะทุกคน มีเสาฟืนเสาไฟถนนเส้นนี้ตีไม่เคยมานะ แฟนตีพาหลงไม่รู้ว่าจะทะลุออกที่ไหนนะคะแต่เท่าที่ถามคนเพิ่งก็บอกว่าออกสู่ โรงงานไฟฟ้านะคะอยู่ที่บ้านนาแกนะคะทุกคนว้าวตรงนี้มีสะพานนะคะทุกคนโอ้มีสะพานมีเพิ่นเรียกว่ากั้นน้ำอะค่ะมีน้ำตกด้วยนะคะ พลังงานแสงอาทิตย์ดูค่ะทุกคนอันนี้คือพลังงานแสงอาทิตย์นะเนี่ย โอ้โหแถวนี้อุดมสมบูรณ์มากนะคะข้าวนี่เขียวกระจีโอ้ยต้นไม้ยูคาค่ะทุกคนบ้านตีเรียกไม้วิกนะคะต้นไม้ยูคามีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆลำซื่อลำตรงดีขนาดนะคะ ในที่สุดก็ออกมาโผล่เห็นแล้วค่ะถนนคอนกรีตเนี่ย ตีเคยมาเส้นนี้นะคะเส้นนี้ตีเคยมาแต่ว่าเส้นเมื่อตะกี้นี่น่าจะเป็นแบบทางโค้งหรือว่ายังไงอะเพราะว่าตีก็หลงเหมือนกันนะถึงแม้จะมาหลายครั้งแฟนตีแหละค่ะทุกคนพาตีเลาะนะคะพาตีเลาะทะลุเส้นนั้นทะลุเส้นนี้พาตีเลาะชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาความอุดมสมบูรณ์อยู่ที่เมืองไทยก็เป็นตาสะออนแท้ๆนะคะทุกคนเพิ่นเฮ็ดนาเนี่ยแบบเรียกว่ารับหมากรับผลดีมากนะคะและน้ำที่ได้มาก็คือน้ำที่เพิ่นผลิตกระแสไฟฟ้านะน้ำที่เพิ่นผลิตกระแสไฟฟ้าปล่อยลงมาผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็ยังมาให้ประชาชนได้ใช้เข้าในการทำการเกษตรคือปล่อยลงมาคือไม่ได้ทิ่มไม่ได้เสียคือมาใช้ประโยชน์ต่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้านนาแกทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนนะคะทุกคนแบบนี้บอกเลยมีแต่ได้กับได้นะคะมีกับได้กับได้ไม่เสียทิ้งเลยนะคะโอ้โหยอมรับเลยคนไทยนี่สุดยอดมากๆด้านความคิดนะคะด้านความคิดด้านเขาเรียกว่าอะไรทางด้านปัญญาก็แล้วกันนะคะสุดยอดจริงๆนะคะดูอันนี้ก็จะเป็นถนนลูกรังจากคอนกรีตมาเป็นลูกรังประมาณสัก100 เมตรได้ก็จะเป็นลาดยางนะคะโอเคนะคะทุกคนคลิปนี้มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะมีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องขออ